ห้า สี่ สาม สอง action
มันต้องมีต้น กลาง จบ ไม่งั้นมันจะเรียกว่าละครได้ยังไง
ไร้สาระ
เราจะต้องไม่พูดเยอะ ดูสิ แม่งคนดูเดินหนีกันออกไปหมด มันแต่พูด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 เนี่ย
ไร้สาระเป็นที่สุด
เออ จะว่าอย่างนั้นก็ได้นะก็ เฮ้ยซูนี่ อย่าเพิ่งจด จดหาพ่อมึงเหรอ ยังไงก็เหอะละครที่จะเอาลงเทศกาลอ่ะ ต้องไม่พูดเยอะ รู้ไหม
ตัวละครคือคนใช่ไหมล่ะ
มันก็ไม่แน่เสมอไปหรอกนะ ตัวละครเนี่ย ก็มีถมไปที่เป็นอมนุษย์ อย่างเจ้าเทพเจ้าแห่งความหวัง หรือว่าปีศาจแห่งโชคชะตาฝรั่งอ่ะเขาชอบกันจะตายไป
อีบ้าโคตรเกลียดเลยอีพวกตัวละครแบบเนี้ย
อ๋อเหรอ งั้นฉันจะขอพูดอะไรบางอย่างเพื่อประกอบความรู้ให้เธอหรอกนะ ว่าบทละครที่ได้รับรางวัลไม่ว่าจะเป็นโทนี่โรมาอวอร์ดหรือว่าลอเรนซ์ออลิเวอร์ทวิสก็มีตัวละครพวกนี้อยู่เยอะเชียวนะ
แล้วมันหนักหัวใครไอตัวละครแบบเนี้ยมันต้องเป็นคนจริงๆรู้สึกจริงทำจริง แล้วก็ต้องสะท้อนให้เห็นสิ่งที่มีอยู่ในสังคมของเราจริง
พี่ไม่เอาชื่อของพี่ไปเสี่ยงกับบทละครแย่ๆต่ำๆอย่างนี้หรอกนะ
บทนุ่นต่ำตรงไหนอะพี่ฟอส
ต่ำตรงไหนหรอ ลองเปิดไปหน้าเก้าดู เนี่ยดูสิ นี่มันเกิดเหี้ยอะไรขึ้นกันวันเนี้ยโอ้ไม่ต่ำเลยนะคุณนุ่น มีระดับมากเลยเนี่ย
มันเป็นการศึกษาอะไรบางอย่างอะขนาดจอร์จเบอร์นิกชอตยังใช้คำว่า bloody hell เลยอะ
ก็นั่นมันฝรั่งนี่คะแล้วหนูว่าเกิดเมืองนอกหรือเปล่า ใช่ไหม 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 ใช่เปล่าล่ะ
ก็หนูไม่รู้อ่ะ
อะไรยะ หมายความว่ายังไงอ่ะไม่รู้
ก็หนูไม่รู้ว่าหนูเกิดจากที่ไหนอะ
หาเรื่องไม่หยุด
อีบ้า พี่ต่างหากไหมที่ไปถามเขาว่าน้องเกิดเมืองนอกเหรอคะเหรอคะเหรอคะ
ไม่เป็นไรค่ะ คุยเรื่องต่อบทกันต่อเลยค่ะ อยู่กันทำไมเหรอคะ
เออ นั่นดิ หยุดทำไมอ่ะ เออ คือบทของคุณนุ่นอ่ะ คือแบบ เออจะว่าไงดีอ่ะ เออจะพูดว่าไงอ่ะ
นุ่นต้องเรียนทั้งชีวิตเพื่อเขียนเรื่องนี้เลยค่ะพี่
เออคือบทมันแบบเออ
หนูคว้าหัวใจเลือดเนื้อให้หมดที่มีเลยนะพี่
มันน่าเบื่อมาก
น่าเบื่อ
อืม ดูอย่างหน้าหกสิ สุดาเข้ามา สุดาพูดว่าหวัดดีมานี มานีพูดว่าหวัดดีสุดา สุดาพูดว่าหวัดดีสุรชัย สุรชัยพูดว่าหวัดดีสุดา เราไม่มีเวลาขนาดนั้นนะจ๊ะน้องนุ่น
เออใช่ อันเนี้ยพี่ก็เห็นด้วยคือเวลาจะมีคนเข้ามาเราไม่มานั่งหวัดดีหวัดดีหวัดดีอย่างนี้ให้เสียเวลาหรอกนะ
แต่คนเราก็ทำแบบนี้จริงๆนะคะ
แต่มันก็เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้นี่หนู เช่น ว่าไง กินข้าวหรือยัง หัวตกมาเลยจ้ะ
นี่มึงยังไม่ตายอีกเหรอ ก็ยิ่งยาวไปอีก อีเจโง่ หรือจะให้ยาวมันก็ต้องมีความหมาย แบบว่าเล่าเรื่องได้ เช่น ข้างนอกรถติดชิบหาย รถติดแบบว่าโคตรอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เอา
ทำไมวะ
ก็บอกแล้วไงว่าไม่พูดเยอะไม่พูดเยอะไม่พูดเยอะ
โอ้ยบักห่านี่
โอเค